เข้าทำนองไปออกพรรษา มองเห็นป่าทางอุดรไหลย้อนลง ลูโตนเทหัวใจเสียรักไป นั่งกรุง เหมือนเมฆบนมรสุมพัดเป็นพุ่ม รอยวน ดวงตาลอยขึ้นฟ้า เบื้องบน เสียงคนกลน คน ร้องใจ เสียงบาดใจ ใกล้ๆกับเสียงหอน เหมือนใจโย
เจ้าอยากซองมือหยัง
ต้องมาอย่างเนาะครับอย่างเนาะ อ๋อสำรวจเนาะ
ตรวจสอบความเรียบร้อยที
เออ แต่ว่าหัวหน้าบ่เบิ่งบ่แยง
เอายังไปพูดแน่พูด สามยามแล้ว เพิ่นมาตรวจความเรียบร้อย
เราบอกว่าเป็นศิลปินจะพากันกินเหล้า
เออ
แต่ขวดเหล้าเต็มอยู่
แกงหน่อไม้แหม นี่แม่แกงหน่อไม้ผัวแม่กินบ่
เออเออ
บ่นี่ทอดแห้งนี่
เออไม่ใช่ไม่ใส่ไรกับคาแกวะตี
อาหารพวกอย่างนี้
จะหาโหหลาย
อันนี้อย่างนี่
แล้วเบิ่งมันโศกบ่แห้งแล้วเด้เจ้าอ่ะ
อย่าง เราว่าเจ้าโกกผู้ใดไว้เรามาซองมึง
กิน กินเหล้าซุมื้อมันเบิ่งเบิ่งโซะหมดแล้ว
เขาไม่ได้กินเหล้าเขาไม่ได้กินเหล้าจักมือถามคนอื่นเปลี่ยนไม่ได้กินมันกับเขาพวกดู
เอามาแน่มาแน่
บ่
โอ้ย
กูมามองนี่ละกูมามองนี่ละอีแกกี้กู เอาเอา
<laughs> แน่แน่ แน่
มันเป็นหยังนี่ถามแน่
เออ
เอส
เนี่ย
เอสแม่ เอส
เออ
ไม่เคยกินสิ
เฮ็ดหยังมันสิสีออกแดงใจบายจังซั่น
มันตากแดด
โอ้
โอ้ย
มันว่าเศร้าซาละตีมันตากแดดโดน
จักท่านท่าอยู่
มอมเมาหางเคียง เด็กน้อยเขาคืออนาคตของวงนี่
เออ
มันว่าซื้อมันก็ซื้อมากินเอง
เออ
ตัวกูมาตั้งไกลเราเดี๋ยวนี้
นี่แหล้ว
<laughs>
กินไม่เห็นคนเรากูก็สิห้าก็เลย
เนี่ยก็
เห็นแล้วคนเรากูก็สิห้าก็เลย
เป็นหยัง
สเป
<laughs> เดี๋ยวจะฟ้าไป ให้ถามกันเนี่ย
อิหยัง
ผ้าห่มมันอยู่รถซ้อรถตู้น่ะ เห็นบ่
เออ
มันคือผืนเจ้าห่มนอนอยู่อันหน้าห้านผ้าแท้
เอากับผ้าห่มซ้อมื้อนั้นเพิ่นเอามาห่มให้
โอ้ผ้าห่มซ้อ เมื่อเพิ่นเอามาห่มให้เจ้า
เออ
เปิด แล้วบัดนี้โอ้เอาแลกกัน แลกกันไว้ทีผืนหนึ่งกับผู้หนึ่งก็ไปดมโอ้ย โอ้ยแบบนี้ก็ได้ที โอ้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 
ฟังจะเอาเอามาเอาฟังคนที่ฟังนางเสือหลงเจ้าก็หู สู่รักเ
ผ้าห่มซ้อเด้อพี่น้องเอ้ยเคลียร์ไปเออ
อายงามเบิดอยู่คือบ้าน
เป็นไงตรวจความเรียบร้อยเพิ่นก็สิออกฉากแล้ว เกิดหยังขึ้น งานอ้อมบนเต้นนั่นเต้นนี่อยู่ ไปเพิ่นขึ้นฉากแล้วพี่น้อง เก็บเนาะบัดนี้เนาะ พวกเจ้าคือสิรู้แล้วเนาะบัดนี้ ผ้าห่มซ้อ สรุปว่าเพื่อห้อมผ้าห่มซ้อนะคะ <laughs> สรุปว่าผ้าห่มซ้อเด้อพี่น้อง เพิ่นเอาผ้าห่มมาห่มให้กัน เพิ่นเอาผ้าห่มมาห่มให้กันมื้อนั้น <laughs> ผ้าห่มเคลียร์แล้วนะคะ อ่าผ้าห่มที่เห็นอยู่บนรถตู้นะคะเป็นผืนเดียวกันค่ะกับที่บอสอ่านอนห่มอยู่ อ่าหน้าห้านพระเมื่อนั้นนะคะเคลียร์นะคะเคลียร์นะคะ เก็บไปเก็บไป ผืนเดียวกันนะคะ สรุปว่าเป็นผืนเดียวกัน เป็นผ้าห่มของซอ วันนั้นซ้อมมาห่มให้บอสที่ห้านพระนะคะ วันที่นอนนำกันนะคะ โอเคเนาะ ตายสงบศพสีชมพูเลยตายบ่ได้ฟื้น <laughs>